สวัสดีครับชาวสับปะรดสีนะครับ โอ้โห เช้าวันนี้นี่ผมมีต้นนี้มาให้ชมกันนะฮะ ต้นนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ ดูชื่อก่อน โอเค ต้นนี้คือ Cherub Brush นะครับ ก็ ถ้าถ้าสมมุติว่า เอ่อหลายท่านที่ปลูกเนี่ยนะฮะ น่าจะเคยได้ยินคำว่าแทงยอดกันมาบ้างนะครับ การการแทงยอดเนี่ย ก็คือเหมือนเป็นการทำลายให้ ยอดของเขาเนี่ยตายลงนะครับ ไม่ให้ ไม่ให้ตรง ไม่ให้ตรงเนี้ยมียอดใหม่ออกมานะฮะ ทีนี้พอต้นไม้เนี่ยมัน มันไม่โตแล้วเนี่ยนะครับ ไม่มียอดใหม่ออกมาเนี่ย มันก็จะ ตามกระบวนการทางธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะต้องพยายามขยายเผ่าพันธุ์เพื่อให้ ตัวเองเนี่ยมีชีวิตรอดต่อไปนะฮะ เขาก็จะออกหน่อออกมานะครับ อย่างต้นที่อยู่ในมือต้นนี้เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็คือแทงยอดไปเรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ ผลของการแทงยอด ก็เป็นอย่างที่เห็นครับ มาพร้อมกันเลยนะฮะ สี่หน่อนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือการแทงยอดสับปะรดสีนะครับ นี่ ทีนี้ ทีนี้ตรงใกล้ๆตรงโคนต้นของเขาเนี่ย จริงๆเราเห็นมีเป็นตุ่มตา เล็กๆสีดำๆหลายตุ่มเลย อันนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นจุดที่ จะสามารถงอกออกมาเป็นต้นใหม่ได้นะครับ ก็ถ้าเราตัดเก็บหน่อที่ออกมาพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวรอให้เขาได้ขนาดอีกสักนิดนึงให้มัน ใหญ่เหมาะสมที่จะสามารถเลี้ยงรอดได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ แล้วก็มาตัดเก็บออก ทีนี้พอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ ต้นเนี้ยถ้าเขายังมี มีสารอาหารมีแรงอยู่เนี่ยฮะ มีกำลังอยู่เนี่ย เขาก็จะ ออกหน่อออกมาให้เราอีกได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ เราจะแทงยอดได้ยังไงเนี่ย อ่า เดี๋ยว มาสาธิตให้ดูกันในคลิปนี้นะครับ ต้องติดตามกันดู สำหรับไอเทมลับนะครับ ที่เราจะเอามาใช้ในการแทงยอด นี่นะฮะ สองต้นนี้ อันนี้เป็นสองต้นที่ เอามาเป็น เป็นเหยื่อไม่ใช่นะ อันนี้เอามาเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เราจะสาธิตการแทงให้ดูนะฮะ ก็ ไอเทมที่เราจะใช้กันก็คือ มีสองอย่างนะครับที่ผมใช้อันแรกก็คือตะเกียบไม้นะฮะก็ ก็ตะเกียบหมูกระทะเรานี่แหละครับก็คือเวลาที่เราใช้เสร็จเนี่ยนะฮะก็ หาตะเกียบสะอาดสะอาดสักอันนึงแล้วก็เหลา บริเวณปลายนะครับให้เป็นแหลมๆแบบนี้ นะครับไม่ต้องถึงขั้นแหลมมากนะฮะขอแค่ เป็น เป็น แหลมๆแบบนี้เพื่อให้แทงเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะใช้ก็คือ ไขควงแบบแฉก แบบนี้นะครับก็ง่ายๆเราก็จะเอา เจ้าเนี่ย แทงเข้าไปที่ตรงกลางยอดของ ต้นไม้นะครับ พอเราแทงเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยก็คือจะทำให้ตรงกลางยอดเนี่ยเขาพังไปแล้วเขาก็ตายไปนะครับเพื่อที่จะไม่สามารถผลิตยอดใหม่ได้ ต้นไม้สองต้นที่เราจะเอามาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับก็ต้นแรกก็คือเจ้า Strange Blue นะครับต้นนี้เนี่ย ก็ที่เอามา เลือกเพราะว่าใบเขาไหม้นะฮะแล้วก็ไม่สวยแล้วนะฮะอย่างอันนี้เนี่ยได้ฟอร์มค่อนข้างเต็มที่แล้วนะครับอายุก็ราวๆประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็บำรุงปุ๋ยมาเรียบร้อยนะฮะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สองต้นที่สองต้นนี้ ต้นนี้คือ โพคาสโฮจัส นะครับก็เป็นต้นที่ด่างไม่ดีนะฮะอันนี้ด่างมาแบบกระปิดกระปอยแล้วกันด่างไม่สวยนะครับต้นนี้นะครับก็อันนี้อายุก็เป็นปีเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ เทน้ำทิ้งก่อนให้ดูก่อนอ่านี่นะครับ นี่นะฮะโอเคด่างไม่สวย ก็ เรียกว่าแทงเพื่อลุ้นแล้วกันว่าตัวลูกที่ออกมาเนี่ยจะจะได้ลูกที่ด่างดีขึ้นนะครับ อ่ะมา ต้นแรก ต้นแรก Strange Blue เนี่ยผมจะใช้ตะเกียบ แทงนะครับก็ อ่ะเทน้ำทิ้งมาก่อน เทน้ำทิ้งออกมาก่อนโอเคให้ให้เราเห็นยอดตรงกลางนะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะ เราก็ เล็งเข้าไปตรงกลางนิดนึงนะครับ แล้วก็ กดเข้าไป ปึ๊บอย่างนี้นะฮะกดเข้าไปกดเข้าไป หรือว่าจะทำอย่างนี้ก็ได้ แทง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 เข้าไปแบบนี้ให้ยอดมันตายให้หมดนะครับไม่ต้องลึกมากนะฮะ กดเข้าไปหมุนสักเกลียวหนึ่งก็ได้อย่างนี้นะฮะโอเคอย่างเงี้ย ชัวร์อย่างนี้น่าจะตาย ยอดน่าจะโดนทำลายไปหมดนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับขออนุญาตหลบไปข้างหลังก่อน มาดูต้นใหญ่ต้นนี้นะฮะโพคาโซจาสเนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนกันเทน้ำออกมาก่อน ให้ให้เราเห็นยอดตรงกลางของเขาก่อนนะครับ นี่พอเราเห็นยอดตรงกลางปุ๊บ อันนี้ต้นนี้เราจะใช้ไขควงนะฮะ <coughs> ตัวไขควงเนี่ยก็เล็งเข้าไปตรงกลางปุ๊บอ่าโอเค พอเราถึงตรงยอดแล้วนะฮะกดเข้าไปนิดนึงปึ๊บพอกดเข้าไปเสร็จเนี่ยก็หมุนควงสักหน่อยนึงอ่ะโอเคอย่างเงี้ยให้ยอดมันตายนะครับ หมุนควงสักหน่อยนะฮะเล็งอีกสักทีนึงอ่ะเอาให้เอาให้โดนยอดตรงกลางเนี่ยปึ๊บอืมโอเค หมุน หมุน แทง คือตอนตอนที่เราแทงยอดเนี่ยไม่ต้องให้มันลึกมากก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าลึกมากเดี๋ยวใบมันก็จะตายไปหลายใบนะฮะ ก็เอาพอประมาณประมาณอ่ะอย่างนี้แทงแล้วก็หมุนเข้าไปให้ยอดตรงกลางอ่ะตายให้หมด โอเค ไม่ต้องไม่ต้องออกแรงถึงขนาดกดให้มันทะลุลงไปข้างล่างนะฮะ แค่ให้มันจมลงไปปุ๊บนิดนึง แล้วพอมันฝืดๆ เริ่มเริ่มรู้สึกว่ากดแล้วมันต้องออกแรงเยอะขึ้นก็หยุดไป เสร็จแล้ว แล้วเราก็ดึงไขควงออกมา ต้นไม้ก็โดนทำลายยอดไปเรียบร้อย อ่ะซ้ำอีกทีหนึ่ง อีกทีนึงสิ ปึ๊บ นี่แน่ นี่แน่ หมุน เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ต้นไม้ก็ อันนี้คือโดนทำลายยอดแล้ว ทั้งทั้งสองต้นเลยนะครับ เราก็เลี้ยงต่อไปตามปกตินะฮะ เจ้าสองต้นนี้นะครับ ไม่ต้องไปอะไรเป็นพิเศษนะฮะ แล้วก็รดน้ำตามปกติได้เลยนะครับ ทิ้งไปเรื่อยๆเนี่ย ก็อีกคร่าวๆน่าจะก็คือเป็นเดือนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อว่าสองต้นนี้จะให้หน่อมาสักกี่หน่อนะครับ แล้วจะได้ผลงานกันเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับอ๋อมีอีกอันนึงที่ต้องพูดนิดหน่อย ถ้าในในกรณีนี้อันนี้เป็นไม้คอมแพคที่ไซส์สักประมาณ สามสิบ เซนเนี่ยนะฮะ เราก็ใช้ตะเกียบแบบนี้ได้ หรือว่าใช้ไขควงแบบนี้ก็ได้นะครับ อันเนี้ยเจาะลงไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นไม้ที่เป็นขนาดเล็กลงมาหน่อย อย่างเช่น หยิบใกล้มือเลย อย่างหรือว่าอย่างเช่น สมมติว่าเป็นต้นนี้ อ่า ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นฮาโป้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ Neoregelia ฮาโป้ ถ้าเป็นไม้ขนาดเล็กอย่างเงี้ย เราเอาตะเกียบไซส์นี้แทงเข้าไปมันออกจะใหญ่ไปหน่อย อย่างเงี้ยใช้แค่ อ่า ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ หรือว่าไขควงที่หัวเล็กกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ ก็แทงเข้าไปแล้วก็ บิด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 ให้ตรงยอดเขาตายให้หมดนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ดูที่ขนาดของต้นไม้ด้วยนั่นเองนะครับ คือผมเคยเห็นเห็นในคลิปบางคนเนี่ย อ่า ถ้าแทงต้นใหญ่เนี่ยบางทีเอาไม้ไผ่นะฮะ เอาไม้ไผ่เหลาปลายแหลมนะ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ยอดเลยก็มีเหมือนกันนะครับ ต้นใหญ่อย่างเช่นพวกแอคเมียต้นใหญ่ๆที่เลี้ยงกลางแดดแบบนี้นะครับ ก็ใช้ไม้ที่ขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ เสร็จปุ๊บ สองตัวนี้ก็วางเลี้ยงเหมือนเดิม ได้รับแสงเหมือนเดิม ได้รับน้ำเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไป อ่า วางไว้ในจุดอื่นที่พิสดารอะไรแบบนี้ ให้เขาเจริญเติบโตไปปกติ แล้วก็ ทีนี้เราก็จะมารอลุ้นกันนะครับว่า ได้หน่อสักกี่หน่อนะครับ อ่า อันนี้บางต้นเนี่ยเวลาแทงแล้วเนี่ยเจอยอดมันยังขึ้นมาอยู่ แต่ว่ามันจะลีบลงลีบลงแบบนี้ก็ ก็ไม่ต้องตกใจ อันนี้เขาก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยอดเขาก็จะตันแล้วก็ตายไปเหมือนกันนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะออกหน่อมาให้นะฮะ อย่างต้นนี้นี่ เอ๊ะ น่าจะคริสต์มาสไลท์นะฮะ อ่า ใช่ละ คริสต์มาสไลท์นะฮะ ก็เห็นหน่อมาแล้ว รอบๆนี้มีหนึ่ง กี่หน่อเนี่ย อ่ะ ได้หน่อแรก ตอนนี้กำลังออกหน่อแรกออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือ คริสต์มาสไลท์นะครับ ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้า ถ้าต้นไม้ที่เลี้ยงไว้เนี่ยสภาพสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็บำรุงปุ๋ยมาดีเนี่ยนะครับ ก็เราก็มีโอกาสที่จะได้ หน่อเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ นี่อันนี้สภาพ อันนี้คือเลี้ยงมาสภาพสมบูรณ์แล้วนะฮะ จากนั้นอันนี้ก็คือจะไม่ ไม่รอให้เขาออกดอกนะครับ แล้วก็คิดว่าขนาดน่าจะโอเค เรามีสำรองอยู่ ก็แทงยอดเลยนะครับ เพื่อให้เขา ขยายพันธุ์แล้วก็ได้จำนวนออกมานั่นเอง อาการของยอดที่โดนแทงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบในรูปนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ ตัวยอดตัวเนี้ยมันก็จะตาย แล้วมันก็จะหลุด เหมือนจะหลุดออกมาได้แบบนี้นะฮะ อันนี้คือโดนแทงแล้วก็ ยอดเขาก็ตายแล้วก็ตันไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอ พอเขาต้นไม้เขาหยุดการเจริญเติบโตแล้วเนี่ยนะฮะ เขาก็จะมาผลิต หน่อแบบนี้ออกมานั่นเองนะครับ ซึ่ง จริงๆกระบวนการนี้ก็ ก็ดูจะใจร้ายกับต้นไม้ไปสักนิดนึงนะฮะ เนื่องจากว่าเราก็จะบังคับเขาเนี่ยไม่ให้เจริญเติบโตแล้วนะครับ เพื่อที่จะใช้พลังงานที่มีอยู่เนี่ยมาเพิ่มจำนวนให้กับเรานะครับ ก็ อยู่ที่ ผู้เลี้ยงแต่ละคนนั่นเองนะครับ ว่าอยากได้แบบไหน อยากให้ต้นไม้เนี่ยโตใหญ่ แล้วก็โชว์ความสวยงามกับเราไปนานๆนะฮะ หรือว่าอยากได้จำนวนนะครับ เราก็ใช้วิธีการนี้นะฮะ ก็ ให้แต่ละท่าน ลองพิจารณาดูนะครับว่า จะ เลือกแบบไหนนะครับ ก็ในถ้าเกิดสมมติว่ามีมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เราก็อาจจะแบ่งส่วนหนึ่งเอามา แทงยอดแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีจำนวนต้นไม้มากขึ้นนะฮะ แล้วก็จะได้เอาไปยังไงก็ได้แบ่งขายจัดสวนหรือแจกจ่ายแลกเปลี่ยนอะไรกันก็ แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะครับ อ่าก็ทิ้งท้ายนะครับก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับ ก็ เรื่องของการแทงยอดเนี่ยนะครับ หรือทำให้ต้นไม้เขาตายเนี่ยนะครับ ก็ เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบ หรือว่าไม่ชอบหรือยังไงนะครับ ก็สำหรับบางคนที่อยากได้จำนวนเยอะๆนะฮะ หรือว่าเป็นสวนเป็นฟาร์มที่เราเลี้ยงเพื่อจะทำจำนวนสำหรับขายเนี่ยก็ส่วนใหญ่เราก็จะใช้วิธีนี้กันนะครับ เพื่อให้ได้เพื่อบังคับให้เขาออกหน่อออกมานั่นเองนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงชมความสวยงามนะครับ เราก็ ก็เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ วางเขาในตำแหน่งที่ดีนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยโชว์ฟอร์มนะครับ โชว์ลวดลายที่สวยงาม <coughs> นะฮะ เราก็จะได้มีต้นไม้วางอวด เพื่อนบ้านนะครับ วางอวดคนที่มาเที่ยวนะครับ หรือไว้วางอวดตัวเองนะครับ ว่าโอ้โหนี่ทำไมเราช่างเลี้ยงไม้ได้สวยขนาดนี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆเอาไว้ ฝากทุกท่านเอาไว้นะครับ เผื่อว่า ลองพิจารณาตัดสินใจกันดูนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ นี่ <coughs> หนึ่งที ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ จะได้มีคลิปสับปะรดสีมาให้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ